สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนเพื่อนๆลง mod ภาษาไทยของเกม Palworld กันนะผม อย่างแรกนะครับผมให้เพื่อนๆเข้าไปที่เว็บ Nexus Mod ก่อนนะผม แล้วจากนั้นครับให้เพื่อนๆไปค้นหาเกม Palworld นะครับ แล้วจากนั้นมันจะมีไอ้เจ้าตรงนี้มานะผมขึ้นว่า Palworld ไทยนะ พอ palworld ไทยเสร็จปุ๊บก็ให้เพื่อนๆไปสมัครสมาชิกไอ้เจ้าเว็บ Nexus Mod ก่อนนะผมเพื่อที่เพื่อนๆจะได้โหลดคอนเทนต์ของมันได้นะผม จากนั้นให้เพื่อนๆมาที่ตรงนี้ครับผมเมื่อเพื่อนๆมา palworld ไทยเสร็จแล้วนะผมให้เพื่อนๆไปที่ดาวน์โหลดแล้วก็กดคำว่า Manual นะ แล้วจากนั้นครับของผมสมัครสมาชิกแบบฟรีเนอะก็เลือกแบบ Slow Download นะ พอเพื่อนๆดาวน์โหลด mod มาแล้วนะครับผม ให้เพื่อนๆคลาย zip ของไอ้เจ้า mod ที่เพื่อนๆโหลดมานะครับผม อันนี้ก็เข้าไปเลยนะผม Palworld ภาษาไทยนะ มันมีแปล2แบบนะครับผมคือแปลทุกอย่างเลยกับไม่แปลเฉพาะชื่อไอเทมตัวละคร Passive Skill ครับผมขอเลือกแบบที่2นะอะไรเป็นภาษาอังกฤษไว้แบบเดิมมันน่าจะเข้าใจง่ายกว่าเนอะ จากนั้นผมเลือกแบบฟอนต์ไม่มีหัวแล้วผมแล้วจากนั้นผมก็คลิกขวาแล้วก็ Copy ไอ้เจ้า Pal Windows ไทยนะผมก๊อปตรงนี้ไปนะ แล้วจากนั้นครับให้เพื่อนๆเข้าไปที่ Drive C ของเพื่อนๆนะผมแล้วก็ เข้าไปที่เกม Palworld ได้เลย สำหรับใครนะผมที่ไม่รู้ว่าจะไปค้นหาจากไหนนะผมให้เพื่อนๆไปที่ Drive C ก่อนนะหรือว่า Drive ที่เพื่อนๆติดตั้งเกมแล้วจากนั้นครับให้เพื่อนๆค้นหาคำว่า Pal นะผมโอเค เมื่อค้นหาคำว่า Pal เสร็จแล้วเราก็เข้าไปที่นี่เลยนะครับผมไอตัวติดตั้งเกมเลยแล้วจากนั้นครับให้เพื่อนๆไปที่คำว่า Content นะผม แล้วจากนั้นให้เข้าไปที่คำว่า Pack นะครับผมแล้วจากนั้นก็ให้เพื่อนๆวาง mod ลงไปในนี้ได้เลย โอเคครับ แล้วจากนั้นเดี๋ยวเราไปเข้าเกมดูเลยนะครับผมว่าใช้ภาษาไทยได้ไหมเอ่ยเดี๋ยวเราเข้าเกมมาดูเลยนะครับผมว่าใช้ mod ภาษาไทยได้ไหมอันนี้ไม่ใช่ mod ทั้งหมดเนอะอันนี้ mod แค่บางส่วน โอเค เห็นไหมผมตอนนี้เมนูคำสั่งเกมทั้งหมดก็เป็นภาษาไทยแล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้เขาก็ต้องบอกนะครับผมว่า mod ภาษาไทยอาจจะพบข้อบกพร่องได้เนอะอันนี้เขาทำแจกฟรี แต่ว่าก็พร้อมแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูในเกมก่อนเลยนะครับผมว่าภาษาไทยมันโอเคไหม เอาครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมลองมาดูคู่มือเอาตัวรอดกันก่อนนะผมว่าเฮ้ยไอ้ mod ภาษาไทยเนี่ยเขาแปลภาษาไทยมาให้เราดีแค่ไหนนะผมเดี๋ยวลองกดดูครับผมเห็นปะ เห็นปะ อันนี้ถือว่าเขาแปลมาดีเลยนะผม อันไหนที่เพื่อนๆเข้าใจหรือไม่เข้าใจเนี่ยครับผมมีภาษาไทยอ่านให้หมดเลยนะฟอนต์ก็สวยใช้ได้เลย ดังนั้นถ้าใครอยากจะลง mod ภาษาไทยของเกม Palworld ก็สามารถทำตามคลิปที่ผมแนะนำได้เลยส่วนว่าใครทำไม่ได้หรือได้ยังไงก็สามารถมาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะผม